สวัสดีจ้า พบกับช่องเอกราชพาแซ่บอีกแล้วนะจ้า วันนี้พามาแซ่บยามเย็นๆจ้า ผ่านวิดีโอสตรีมสร้างรายได้นะทุกคน อันนี้พามากินของแซ่บอีกแล้ว ส้มตำเมนูโปรดจ้า ตำโคราชบ้านเองเด้อจ้า พี่น้อง ให้ดูใกล้ๆเลย ส้มตำฉ่ำๆเลย ตำโคราชนะจ้า โรยด้วยถั่วลิสงและกุ้งแห้งเลยจ้า ตำแบบเผ็ดหวานนะจ๊ะ ตำโคราชจะออกเผ็ดหวานเหมือนตำไทยเนาะ แต่ตำไทยเขาจะหวานโดดๆเนาะ หวานเปรี้ยวอะไรเงี้ย ตำโคราช อันนี้สไตล์เรานะ ตำโคราชสไตล์เราเลย ก็จะมีไอ้ผักเลย อันนี้ผักแล้วก็ข้าวกินกับแกล้มกับส้มตำ ปกติก็อยากกินส้มตำแบบโดดๆแล้วเนาะพี่น้อง วันนี้ก็จะพามากินพามาแซ่บจ้า กับช่องเอกราชพาแซ่บจ้า ถูกใจอย่าลืมกดแชร์เด้อ จะได้เปิดค่าการมองเห็นให้กับตัวเองแล้วก็เพื่อนๆด้วยสิ คือเราแชร์ปั๊บ ถ้าคลิปเรานะ คลิปเพื่อนที่เราแชร์น่ะ มีคนมาดูเราน่ะ เราก็จะได้เปิดค่าการมองเห็นต่อเด้พี่น้อง ถ้าคลิปนั้นถูกใจเพื่อนๆนะ กินกันเลยจ้า ขออนุญาตใส่มือนะจ๊ะ นี่ครับผัก ผักบุ้งเป็นเมนูโปรดเลย ผักบุ้งสดชอบกินมาก อร่อย แซ่บ ผักบุ้งกรอบ แซ่บๆยามเย็นเด้อพี่น้อง เผ็ดแซ่บ กินแบบนี้จังแซ่บ โอ้ เผ็ดอีหลี ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ ใครจะหยุดได้แล้วตอนนี้ ยั่วๆจ้า เข้าเข้าเข้า ซดน้ำเนาะ ซดน้ำตำ เผ็ดสะใจ โอ้ย ตำโคราชเผ็ดเอง ตำเองเผ็ดเองอะ <laughs> โคตรขำเนาะ กุ้งแห้งตัวใหญ่ เมนูหน้าเราจะตำ สุดแซ่บ ตำ ปูม้าและกุ้งสดเด้อพี่น้องอย่าลืมเข้ามาเบิ่งเด้อ กินแบบแซ่บๆ จิ้มน้ำตำ จิ้มน้ำตำด้วย นี่เหตุผลที่ต้องกินน้ำต้องตำให้มีน้ำเยอะๆเพราะแบบนี้แหละ ได้จิ้มน้ำตำแบบนี้มันจะแซ่บ ผักบุ้งอร่อย กรอบมาก อร่อย ทั้งอร่อยทั้งเผ็ดโอ้ย มาเด้อพี่น้อง กินข้าวแลงแล้ว กับตำโคราช แซ่บแบบนี้ไม่หมดไม่รู้จะว่าไงนะจ้าหมดแน่นอน ของโปรดยังไงก็ต้องเบิด ใส่เบิดแล้วจ้า จวดคำใหญ่ตลอดเนาะ จะไม่หมดได้ไงครับ ผักบุ้งก็สวยสวย ผักบุ้งจีน ยอดแล้ว โอ้ ร้องโฮเลย ปากแดงชมพูออกไปแล้ว พริก 10 เม็ดนะเนี่ย โอ้ ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ จะหมดแล้วแซ่บๆไปเลย ขออนุญาตดื่มชาแก้เผ็ดได้พี่น้อง ไม่ไหวแล้ว โอ้ย ก็ยังชั่ว ชั่วกินต่อ จะหมดแล้วกินให้หมดเลยจะได้ไปอาบน้ำจ้า สู้ๆ ตำแซ่บต้องสู้ๆ ชอบผักบุ้งเขาก็ ทำยังไงจ้า ผักบุ้งจ้า อร่อย กรอบมาก โอ้ เผ็ด ชอบกินเผ็ดก็จะทนเผ็ดได้ แซ่บเนาะ เราต้องสู้ไม่ถอย ความอร่อยเราหยุดไม่ได้ ผักบุ้งหมดแล้ว ลืมน้ำแก้เผ็ดเลย โอ้ย หมดแล้วเด้อพี่น้อง เหลือแค่เศษส้มตำ เศษตัวฝักยาว กินเล่น ให้หมดก่อน โอ้ย สะใจมาก เว้าบ่ออก โอ้ย ขอกระดาษ ขอกระดาษทิชชู่ก่อน โอ้ย ขอซับ ขออนุญาตซับ เราจะกินต่ออีกนิดนึง ทั้งแซ่บทั้งเผ็ด เสียดาย ก็กินทั้งหมด คำสุดท้ายเด้อพี่น้องก่อนจากลากันเด้อ ขอบคุณที่คนที่ดูให้จบนะขอบคุณหลายๆเด้อขอให้คลิปปัง ขอให้ผ่านได้ stream ขอให้ผ่านทุกอย่างเด้อจ้า ขอให้มีผู้ติดตามเป็นแสนเด้อคนที่ดูจบเนี่ย เส้นหมดแล้ว ขอตัวลาก่อนเด้อพี่น้อง ขอบคุณที่เบิ่ง วิดีโอ stream สร้างรายได้จ้า บ๊ายบาย เจอกันใหม่วิดีโอหน้า